Gloria Dominion ย่าเฮ้อไปสวรรค์ยังไม่สมัครใจอีกปาร์ตี้หนึ่งนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Idle Adventure นะครับ วันนี้จะมาขอพูดเรื่อง PVP นะครับ เพราะว่านี่มีคนถามเยอะเรื่อง War PVP นะครับ ว่าโดโจจัดอะไรยังไงอะไรยังไงดีนะครับ อันนี้ก็สรุปคือที่มีทดลองตัวโกงสุดจะมีอยู่ 3 ตัวคือ Paladin Paladin อีกแล้วเหรอ Paladin แม่งโกงจริงๆนะ แล้วก็ต่อไปในส่วน Wizard แล้วก็เสกนะ มีคิดว่าถ้าเป็น PVP 3 อาชีพเนี้ยแหละคือดุดันสุดแล้ว แต่คือตอนนี้ต้องบอกว่ากระแส Crusader โกงสุดๆเลยครับ เพราะถ้ามันเปิดก่อนนี่คือตายหมดตี้เลยนะ ตัวอะไรก็ไม่รู้แม่งเก่งทั้ง PVE PVP นะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึง status แต่ละอย่างเลยแล้วกันนะครับ Wizard มีจะเล่นเป็น Dex กับ Int นะ แต่ว่าพยายามเน้น Dex ก่อน เพราะว่าพยายามรีบเปิดไวก่อนครับ แต่เกมนี้มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าเราเปิดก่อน เปิดท่าใหญ่ก่อน แล้วเขาใช้ skill ท่าใหญ่ส่วนขึ้นมาเราจะหยุดเราจะโดนเบรกทันที เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องระวังนะ เอาต่อไปตัวที่2นะครับคือ Crusader ก็ทำไมต้อง Dex 100เพราะว่าเราจะใช้ท่า Glorious Domini ท่านี้ถ้าเกิดเปิดก่อนขึ้นมาเนี่ยดับทั้งปาร์ตี้เลยครับแต่เนื่องจากว่าท่านี้มันล่าเยอะมากก็เลยแนะนำว่าเอาเป็น Dex 100แต่คือรี status เพื่อนๆสามารถกดรีได้ตลอดเวลาอยู่แล้วไม่ได้เสียอะไรนะครับ ต่อไปเป็นในส่วน Ranger ตอนนี้ไม่ค่อยมีหน้าที่เลยเพราะว่าหมีไม่ได้อัดทำอะไรเลยนะ มันก็เลยได้อยู่แค่นี้นะครับ คิดว่าเอาเป็นตัวติดก่อนแล้วกันตอนนี้ในส่วนพระนี่หมีจะเป็น Vit 47 ด้วยกันตายสักนิดนึงนะครับ แล้วก็เป็น Int กับ Dex นะ ก็รีบไล่ไวๆดีกว่า แต่จริงๆเพื่อนๆจะเอารี status ออกแล้วเอาเป็น Dex อย่างเดียวเลยก็ได้ เพราะว่ามันเน้นไวอย่างเดียวจริงๆนะตอนนี้เดี๋ยวมีรีเลยดีกว่า เพราะถึงได้ Vit มามันก็แข็งขึ้นนิดนึงแล้วก็ตายอยู่ดีนะครับ ไม่มีประโยชน์เลย <laughs> พูดตรงๆเน้น skill ได้ไวดีกว่า อ่ะเนี่ยถ้าหมีเล่นเอาแค่นี้แหละนี่แหละ ต่อไปในส่วน skill นะ ต้องบอกว่า Wizard อันนี้เราต้องไปดูครับว่าเขาเปิดด้วยอะไรก่อน ถ้าสมมุติเราเปิดท่าใหญ่ใช่ไหมเราลงก่อนเราก็ชนะเลย แต่บางทีเขาอาจจะเอา Ice Wall หรือว่าไฟ Pillar มาขัด อันนี้เพื่อนๆต้องแบบ มันอยู่ที่คนสู้อะส่วนใหญ่หมีก็วนอยู่แค่นี้บางทีก็เปิดด้วยไฟ Wall ไอ Wall บ้าง บางทีก็ Lord of Vermilion กลางกระบาลหัวเลยครับ แล้วต่อไปอีกท่าหนึ่งก็คือ Thunder Person นะครับ ซึ่งเป็นท่าโจมตีหมู่ที่แรงลงมาจาก Lord of Vermilion นะครับ ก็หมีก็ใช้ตามนี้แหละ หรือเพื่อนๆจะเอา Storm Gust มาก็ได้ แต่ว่าหมีมันช้าหมีว่ามันช้าไปอะตอนนี้นะ <laughs> มันช้าไปแล้วอะเขายิงกันเปี้ยงเดียวรู้ผลเลยประมาณนี้นะครับ เอาต่อไปในส่วน Crusader ก็ยังเป็นตัวละครที่โกงสุดในเกมเหมือนเดิมนะอภิมหาโกงยังไงก็โกงเหมือนเดิมนะครับ ส่วนใหญ่สมัยนี้เขาจะเล่น Glorious Domini เริ่มมาก็เปี้ยงเดียวตายทั้งปาร์ตี้เลยครับ อันนี้จริงนะ นอกจากว่า PVE ก็โคตรโกงแล้วก็ยัง PVP ก็ยังเทพอีก แต่อย่างที่บอกคือท่านี้มันจะไล่นาน เพื่อนๆต้องมีค่า DEX อย่างต่ำประมาณ 53 หรือ 70 เป็นไปได้100แบบหมีเลยดีกว่าครับ ชัวร์แน่นอน อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ขยับเลยเปี้ยงเดียวเฮ้อ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกะว่าจะไปตีคนที่พลังเยอะกว่าแนะนำว่าให้รีเอา skill ออกแล้วไปอัดแต่ Glorious Domini ครับที่เดียวหายยกแผง อันนี้พูดจริงไม่ได้ล้อเล่นนะหายยกแผงจริง แต่คือของหมีที่มีลองแค่เลเวล10แม่งก็ตายหมดแล้วอะถ้าเกิดไม่ได้แบบไปตีกับสุลต่านพลังมากกว่าเยอะนะ ต่อไปเป็นในส่วนธนูนะครับ ก็บทบาทของ Ranger ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะ แต่ว่าพยายาม set skill หมู่ เริ่มเซตด้วย skill หมู่ดีกว่าครับ เน้น skill หมู่เปิดให้ตายเร็วที่สุดนะครับ ส่วนพาก็ Glorious ครับ แล้วก็อินมอสซิโตเพราะว่า Glorious นี่จะบวก luck เยอะ ทำให้ค่า Glorious Domini ติดคีนะครับ ติดคีทีก็หายทั้งตีเลยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับ เอาสนามฝึกซ้อมนะครับไม่วันนี้ไม่ค่อยอยากรีอะไรเสียทอง เอาใครเนี่ยน้องคุณแอสแล้วกันนะครับคุณแอส อันนี้หมีเปิดด้วยนี่เลยนะหลอเอาเวมิเลียมเลยไม่รู้ว่าเขาจะเอาไอวอลมาขัดหมีหรือเปล่า อันนี้คือเพื่อนๆต้องเปิด แต่คือหมีจะให้ดูไงว่า Paladin มันโกง เอาละครับเอาไปเลย Glorious Domini ถ้าข้ามไปโดนหยุดแล้วก็เออเฮียโดนหยุดแล้วไงครับพี่นะที่เห็นไหมทีเดียวหายนี่เขาพลังมากกว่าหมีด้วยนะ โอ้มันต้องเสียทองอ่ะเอา10 10ไม่เป็นไร เอาคุณ BSTA อะไรบ้างเนี่ยโอ้โห โอ้โหมันช่วงไม่ค่อยอยากใช้ทองเลยเดี๋ยวเขามีเขาไปตีโดโจแล้ว เสียดายทอง เนี่ยถ้าเกิดตะเกียนะ Crusader หมีอัพ Glorious เลยว่า20ตายหมดแน่นอนอันนี้เลยว่า10ขี้เกียจรีไงเอาแค่นี้ก็ฮึบเปี้ยงหาย3ครับเป็นไง กูบอกเลยถ้าได้ไล่เมื่อไหร่คือจบเกมจริงๆแล้วก็หมีว่าส่วนใหญ่คนจะชอบเอาท่าใหญ่ ไปใช้เราควรจะขัดครับขัดเราได้เปรียบแน่นอนนะ เดี๋ยวหมีจะลองอีกตานึงนะครับแล้วเดี๋ยวหมีจะไป เล่นโดโจแล้วเพราะว่ามันไม่เสียทองนะ <laughs> มันเปลืองอะเสียดายทอง เพราะว่า หมีไปกดการ์ดไอ้นี่อยู่ธนาทรอะมันขาดทองอีกประมาณ3โดกาเลโดมินี่อ่ะหาย3เป็นไงนี่เขาพลังเยอะกว่าหมีเลยเห็นปะสบายบอกเลยว่านอกจาก Crusader มันแบก PVE แล้วมันยังแบก เทพเจ้า PVP อีกนะ ไปตี war มานี่คือถ้า Crusader ได้ Dominion ก่อนตายแน่นอนเนี่ยแต่จริงๆนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเอาชนะจริงไปรีครับเอาลง Dominion อ่ะ Glorious Dominion เอาเลยว่า20เลยตายหมดแน่นอนนะอันนี้อาจจะต้องพึ่งคิเปี้ยงเห็นนะตาย3จบเลย งงเลยอีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้เล่นอะไรเลยดูดิดูพี่ Crusader เราเขาทำแบบนี้ได้ยังไง ทำแบบนี้ได้ยังไงฮะแต่ว่าเพื่อนๆต้อง DEX 100ด้วยนะถ้า DEX ไม่ถึง100มันจะโดนขัดได้ครับถ้าโดนขัดก็ชิบหายเลย ข้าคือพระเอกข้าคือ Crusader ก็เล่นโดยไม่ได้ไปอย่างหาย3ครับเรียบร้อยแล้วเราก็เอา ice wall มาตั้ง skill แรกไว้ขัด อ๋อเดี๋ยวหมีจะรีสัก5รอบแล้วกัน ให้เพื่อนๆดูถึงความโหดความอันตรายของ Crusader ตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> Glorious Dominion เปี้ยง เฮ้ย โอ้โหทีมเขาแข่งครับ แต่เรายังไงครับ หายหมดตี้ ไปสวรรค์ยังไม่สมัครใจบอกเลย อันนี้มันรีทีละ10ใช่ไหมดีกว่า เออ มา เอามามีเอาขอเอาสัก5ตาแล้วกัน โอ้โห ทองยัง ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาแบบไร้หลอดเลยนะ มีแนะนำ Glorious Dominion อ่ะ เอา DEX 120ไปเลยครับ แล้วก็อัพ skill มาสัก20 20อะตายหมดแน่ บางทีไปเจอสุลต่านไป Glorious Dominion เฮ้อ ตาย3ครับ Lord of Vermilion ปุ๊บเป็นไง combo 2ตัว ตายแล้ว หวานเจี๊ยบเลยนะบอกเลย เออ แต่ว่าเราอาจจะโดนเสกครับ โดนเสกกับวิสาดขัด อันนี้ต้องระวังให้ดีนะ เป็นไปได้ก็เอา DEX 120ไปเลยครับ รู้เรื่องเลย Glorious Dominion เปี้ยง หาย4ครับ อะไรกันงักงัก <laughs> อันนี้คนยังไม่รู้เยอะนะจริงๆ แต่ถ้าเกิดมีทำคลิปออกมาแล้วทุกคนก็จะรู้หมดเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นเทพเจ้า Crusader PVP ครองพิภพอีกแล้ว Glorious Dominion เปี้ยง หาย3ครับ Crusader แบบเป็นงงงงังงังเฮ้ยทำไมเพื่อนเราตายหมดเนี่ยคือ ไปสวรรค์อย่างไม่สมัครใจ โอ้โห วันนี้เจอน่ารักครับ เจออะไรนะหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านนะหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้าน ผลิตภัณฑ์ นี่มันชินขอบหรือเปล่าเนี่ย Glorious Dominion ย่าเฮ้อไปสวรรค์ยังไม่สมัครใจอีกปาร์ตี้หนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวมีคอยต้านมีพอแล้ว เอาเป็นว่ามา test ให้ดูแล้วกัน จริงๆมันมี combo โกงอีก combo หนึ่งแต่ยังแต่ขออุบไว้ก่อนแล้วกันนะไม่งั้นเดี๋ยวเกมมันจะเสีย balance มากกว่านี้เยอะอันนี้มี combo ที่ว่าของ Crusader Glorious Dominion คือหาย2ครับ เจอหลอดอะไรนะ Lord of Vermilion นะ เดี๋ยวกูอ่านผิดเดี๋ยวโดนด่าอีก ลงกลางกระบาลไปสวรรค์อย่างไม่สมัครใจอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะก็เรียบร้อยครับ เอาเป็นว่าอันนี้หมีก็ให้ดู combo ให้ดูแล้วกันว่าCrusader นี่นอกจาก PVE PvE PVP แม่งก็ยังโคตรโหดเลย อ่ะขอให้คนเล่นเกม Ragnarok อะไรนะ Idle Adventure ยังมีความสุขนะครับเผื่อใครอยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับเกมนี้ก็มาขอได้อย่างไอเนี้ยไกด์ PVP อันนี้คนขอนะ คนขอหรือมาทำให้นะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ